ในพื้นที่บ้านเรานี่ภูเก็ตและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญก็ไล่ภาคส่วนนี้เขาร่วมมือนะครับในการวางแผนดูแลนักท่องเที่ยวความปลอดภัยทางทะเลหลังพบอุบัติเหตุช่วงนี้เนี่ยลมมันแรงในเลทางอ่าวไทยทางฝั่งอันดามันนะครับก็ต้องวางแผนรักษาความปลอดภัยกันครับ
ค่ะ
โดยที่ห้องประชุมชั้นสามตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตนะครับไล่หน่วยงานแล้วก็ร่วมวางแผนกันกับน้องสาวแกลนในการป้องกันอุบัติเหตุป้องกันดีที่สุดก็คือว่าอย่าให้เรือออกกัน
อืมใช่ค่ะ
นะครับพอออกไปแล้วเนี่ยช่วยยากกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาแนวทางในการป้องกันรวมทางอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือถ้าเกิดแล้วทำเรือเฮลิคอปเตอร์ต้องมีนะต้องบินไปช่วยให้ท่านนะครับหากเกิดเหตุก็รับมือนะโดยมีทางด้านพันตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณครับรองผู้การของภูเก็ตเนี่ยพร้อมด้วยทางด้านของตำรวจท่องเที่ยวนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องทางเม็ดเนี่ยเข้ามานั่งพูดคุยกันก่อนนะครับวางแผนกันเนี่ยเนี่ยเมื่อที่เราในผาภูเก็ตตอนนี้แน่นจริงๆนักท่องเที่ยวยุโรปกำลังมามากไม่ใช่ภูเก็ตอย่างเดียวลำมาจนถึงเกาซกมาจนเคลื่อนของบ้านเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจากการประชุมรวมกันเนี่ยค่ะก็ได้ข้อสรุปว่าจะมีการประชาสัมพันธ์ข้อความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทางน้ำเรือโดยสารและก็ผู้บริการชาวเครื่องเล่นทางน้ำให้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวให้ดำเนินการตามประกาศของกรมเจ้าท่าและปฏิบัติตามคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเคร่งครัดค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะปฏิบัติตามกฎระเบียบมีข้อบังคับมีป้ายเตือนอะไรก็คือต้องร่วมมือกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางน้ำต่าง
อืม ครับ อ่ะ เราไปฟังเสียงมีเสียงสัมภาษณ์ใช่ไหมอ่าเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้กับนะครับ
ๆค่ะ
ซึ่งมาร่วมกันวันนี้ซึ่งเรามาร่วมกันเพื่อมาบูรณาการร่วมกันในการที่จะ สร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวนะครับที่ที่จะมาเที่ยวในวันนี้ที่กับภูเก็ตนะครับณตอนนี้ให้เกิดความเชื่อมั่นว่ามาภูเก็ตแล้วในความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น เจ้าท่าเอง ก็มาได้พูดคุยกันว่าในการ ในการเอาเรือออกในการแจ้งเตือน สภาพภูมิอากาศนะครับในความดูดูความมั่นคงของเรือดูความปลอดภัยของของนักท่องเที่ยวในการใส่ชูชีพเองหรือการเดินเรือเองการติดตามนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้พูดคุยในส่วนของทกจเองก็กับนายทะเบียนเองก็จะมีการประชาสัมพันธ์เนี่ยไปทางผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวนะครับถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ย ไม่สามารถออกเรือได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลที่ซึ่งทางนายทะเบียนหรือทกจเองก็จะนำไปสื่อสารกับทางผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบนะครับข้อมูลในกรณีนี้ด้วยนะครับณวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองก็มาเพื่อมาวันนี้เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นจริงๆนะครับ
อืมนะครับนั่นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นทะเลอันดามันนะเราจะเห็นว่าทะเลอ่าวไทยทะเลอันดามันนี่คลื่นลมแรง แล้วในในในเขื่อนนี่คลื่นลมแรงไหมครับท่านนายอำเภอ
คลื่นไม่ไม่ไม่เหมือนในทะเล
ไม่เหมือนในทะเลนะครับนะครับ